สวัสดีครับมื้อนี้ก็ พามาเบิ่งนะครับ หมูที่ เลี้ยงไว้นะครับอยู่โรงเรียนนะครับ เป็นหมูป่า พันธุ์เหมยซาน ผสมปลาผสมหมูขาวพร้อมแล้วครับ เลี้ยงเป็น10 ปีแล้วครับ ผมก็รับต่อมันมาประมาณปีสองปีนี้ครับ ไปเบิ่งหมูคลอดใหม่ครับ นี่ออกประมาณเมื่อคืนนี้นะครับ นี่แม่นี่ครับ ทั้งตัวน้อยนะครับ มาได้ดับเบิ่งข้างในกี่ตัวครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวครับ แต่ว่าตายไปสี่นะครับนี่ ตายไปสี่ครับไปฝังครับ ให้นักการได้ไปฝังแล้วนะครับนี่ อันนี้แม่นี่ก็ดูแล้วนะครับนี่5 ปีกว่าแล้วครับ ได้หลายคอกแล้วครับ ก็ยัง เป็นหน่อยอยู่นะครับนี่อันนี้ก็แม่นะครับ อีกแม่หนึ่งนะครับ เอาอันนี้ผมเอา ปลา ทั้งอื่นมาผสมนะครับ จากคอกอื่น นะครับตะกี้เพิ่นก็เอาแบบ สายพันธุ์เดียวกันเนี่ยมาผสมกันนะผมก็ว่ามัน ที่ทำให้เกิดการแค่แกนเกิดการไม่เจริญเติบโตของหมูนะก็เลยเอาหมูตัวนี้มานะครับ ตอนซื้อมาตอนนั้นราคา1,200นะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่นะครับอันนี้มาผสมกับแม่ นี่ปลาออกแท้นะครับ ออกแท้นี่ครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็แม่พันธุ์อันนี้ผสมแล้วครับ ผสมแล้วติดแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นี่อีกแม่หนึ่งนะครับนี่ อันนี้แม่กกแม่เก่า แม่กกแม่เก่าไม่หมูตัวนี้ครับ ก็ ตัวแรกที่ออกลูกแล้วมีสองตัว อันนี้เป็นลูกของซุ่มนี่แหละครับ มันเป็นแม่พันธุ์ตอนนี้มีแม่พันธุ์อยู่4-5 ตัวครับครับตัวนี้ ตอนนี้โรงเรียนก็ ปิดนะครับ ปิดช่วงเมษานี่ก็เกิดปัญหา คือเราต้องซื้อ อาหารนะครับ เป็นห้ำเป็นหยังมาให้นะครับเดี๋ยวก็แล้วก็ติดตัดกล้วยตัดหยังมาลองเบิ่งให้มันกินนะครับ อันนี้เป็นปลานะครับ เป็นปลา เป็นพ่อพันธุ์ซื้อมารุ่นเดียวกันกับรุ่นตัวที่ผมไปเบิ่งที่แรกนะครับตัวที่ผมไปเบิ่งที่แรก ปลาเกือบแท้นะครับ เกือบแท้ เลือดสูงเนาะเขาว่าเลือดสูงครับ นี่ก็คอก อันนี้ก็พ่อพันธุ์นะครับนี่ครับสามตัว อันนี้ก็ลูกนะครับ ออกมา เจ็ดตัวครับ อันนี้3-4 เดือนแล้วครับ เป็นตัวผู้ทั้งสองครับ เป็นตัวผู้ทั้งสองครับ ตัวผู้ทั้งสองนะครับ อันนี้ก็คอกนะครับแล้วก็จะขยายไปเรื่อยนะครับ ขยายไปเรื่อย ก็ ช่วงมีอาหาร ของ ที่เหลือจากอาหารกลางวันนะครับ ก็ ลดต้นทุนได้หลายครับไม่ได้ซื้อ นะครับแต่ว่า ตกมาปีนี้ละปีที่แล้วนี่แหละนะครับเป็นช่วงโควิด อีกหน่อยหยุดเรียนก็เกิดปัญหานะครับ บ่มีอาหารเลี้ยงก็ได้ขายออกไปบางส่วน นะครับ ขายออกไปบางส่วนมาที่นี่ก็ กลับมาฟื้นฟูใหม่นะครับ ก็ให้รอดเดือนเมษายนไปก่อนครับคาดว่า โควิดคือสิบ่ได้ปิดโรงเรียนอีกแล้วล่ะครับคิดว่า สิขยายนะครับซุมนี้ละ ให้มันเต็มสุดไปเลยนะครับ สุดไปเลยนะครับ อันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับที่เบิ่งนะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตามนำนะครับ ขอบคุณครับ